ป๊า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 ดงดป๊านุ่มป๊าป๊า นุ่มป๊าป๊า
จอนนี่จอนนี่
ป๊าป๊า
จอนนี่จอนนี่ yes papa
ป๊าป๊า
จอนนี่จอนนี่ yes papa
ป๊า ป๊าป๊า
จอนนี่จอนนี่ no papa
ป๊า
no papa no papa เจนนี่จอนนี่
เอ๊ะป๊าป๊า
เออน่ารักที่สุดเลย อันหนูต้องเก่งอย่างนี้แหละลูกสองคน
นูป๊าป๊า
no papa
นูป๊าป๊าให้
no papa
ให้
ไหนอะ
ให้
พี่โอโต้ไง พี่โอโต้ จูงมือ น้องพลอย จูงมือน้องเพชร มาหาปิงปิงที่บ้านวันนี้ ปิงปิงดีใจ ตื่นเต้น โอ้ย
เอา
เอาปิดทำไม เอาปิดทำไม เอาปิดเอา <laughs> ใหญ่เอาปิดทำไมเออเดี๋ยวพี่โอโต้ดูดูน้องดูพี่โอโต้อยู่ อ่าเอา
โอ้ย
เอายายลองลองนับ one two three ให้ยายดูสิ one two
ที
four เอา five ไปแล้ว six
หนึ่ง
seven มานะ <laughs> eleven eight nine ten เล่นไปด้วยอย่างนี้นะคะ อ่านหนังสืออ่าน อ่านไหมพ่อบอยกับแม่แอนจับมือปิงปิงแล้วก็เปิดไปหน้าใหม่ลูกเปิดไปหน้าใหม่นะทีนี้ในร้านมีกิจกรรมปิงปิงขอทำสายสร้อยสวมใส่ แม่ยิ้มให้ทำทันทีพ่อแม่อยู่นี่ยืนอยู่ไกลๆไหม พ่อแม่ยืนอยู่นี่เห็นไหมอย่านะอย่านะ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปนะระวังรถนะ รถจะชนนะ
กินนะ
อืมอย่ากินนะ เห็นไหมคะ อ่าพี่เอาเอาน้องเพชรเปิดไปหน้าใหม่ลูกเปิดไปหน้าใหม่อ่า ฮะ
ปิ้งปิ้ง
เออปิงปิงทำไมอะลูก
ปิ้งไป
โอ้ไฟดูดเหรอคะ
จิ้ง
อู้ตุ่ม แล้วมันจะ ตายถ้าใครไฟดูดอย่าไปทำนะเห็นไหมคุณแม่บอกว่าอย่านะ no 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 อย่านะคะอย่าไปทำนะคะไฟจะดูดนะคะอย่าทำอย่าเอาอะไรไปแหย่นะคะ
ให้แล้ว
เออร้องไห้เลยแล้วเห็นไหม อันนี้ก็ห้ามเหมือนกันเนี่ย ลูกปัดไม่ใช่ลูกอม ไม่ใช่ขนม น้องเออมาอ่านนี่เอาน้องน้องอะไรเนี่ยน้องกินไม่ได้เห็นไหมนี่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 พี่พลอยบอกว่าพี่พลอยบอกให้น้องเพชรกินไม่ได้ no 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 แล้วหยิบลูกปัดคืนมาน้องยังหันหน้าเหมือนไม่เข้าใจเพราะว่าพี่พลอยยังไม่บอกน้องว่ามันยังกินไม่ได้นะคะมันกินไม่ได้
อะไร
อืมมันกินไม่ได้มันจะติดคอ ติดคอแล้วเป็นยังไงลูก ติดคอแล้วมัน มันมันยังไงติดคอแล้วมัน ติดคอแล้วมันอ้วกไหม มันอ้วกไหม อย่างเงี้ย น่ากลัวเนาะ น่ากลัวไม่ไม่เอาเนาะอืมอ๋อวันนี้ไฟดูดตึ้ม พ่อกับแม่วิ่งหาเลยเอานี่อะไรอะคะอันนี้อะไรดูสิ ลูกปัด นั้น อะไรเนี่ยติดคอน้องฮะคุณแม่ตกใจคุณแม่ตกใจไหมฮะฮะฮะตัวคุณแม่ตกใจ นะน้ำยีนโอ้นะ อ๋อคุณแม่ร้องกรี๊ดตัวสั่นร่ำไห้
ยายแตนเห็นกุญแจมอไซค์บ่
ปิงปิง ปิงปิง
ก็มัน
ปิงปิงรีบตามพ่อแม่ พ่อรู้ทางแก้ต้องทำอย่างไรไหม อ่า
ขนมเยี่ยนม
ขนมด้วยเหรอมีขนมด้วยเหรอขนมติดเหรอคะ กอดน้องเอาไว้ด้านหน้า กำปั้น โอ้เออกำปั้นกดมากำปั้นกดมาที่ไหนอ่ะกำปั้นอย่างนี้เหรอ อ่า
ปังปัง
เออใต้อกทันทีนี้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 กำปั้น เนี่ยกำปั้นตบอกอย่างเงี้ยตีอกเนี่ยเนี่ยเนี่ยตีอก แม่รีบเรียก รถพยาบาลคุณหมอคุณหมอ เรียกรถพยาบาลมาทีเออเรียกรถพยาบาลมาทีคุณหมอ ในกระเป๋า นี่
ไปเนี้ยบ้างหน่อย ไปยังไม่นอนนอน
อ้าวเมื่อคืนนี้มา เมื่อคืนนี้มารีบเอาหลานขึ้นมาทันทีเออกำลังต่อเนื่องต่อเนื่องลูกต่อเนื่อง อ่ะ แม่รีบเรียกรถพยาบาล
มาจากบ้านนะ บ๊ายบาย
หาผู้เชี่ยวชาญ
บ๊ายบาย
อืมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อืมบ๊ายบาย
ใจเย็นนะ
ตาเล่จ๋าไปเข้าห้องน้ำ ตาเล่จ๋าเข้าห้องน้ำ เขาเรียกปวดท้อง ปวดท้องปวดท้องใหญ่เลยเขาเรียกปวดท้องใหญ่เลย ปวดท้องตรงไหนท้องอยู่ตรงไหนลูกท้องอยู่ตรงไหนแล้วปวดหัวหัวอยู่ตรงไหนลูกอ๋อแล้วปวดคอคออยู่ตรงไหนปวดคออ๋อแล้วปวดฟันล่ะคะปวดฟันอยู่ตรงไหนอ่า ปวดจักระแร้อยู่ตรงไหนคะ อ๋อ อะไรน้องเพชรปวดจักระแร้ตรงไหนลูกน้องเพชรอ๋อน้องเพชรปวดหลังอยู่ตรงไหนลูกหลังหลังอ๋อ แล้วปวดเข่าอยู่ตรงไหนคะหัวเข่าหัวเข่าหัวเข่าอ๋อหัวเข่าอยู่ไหนคะ เข่าเข่าเข่านี่ค่ะนี่ค่ะนี่ยายยังไม่เคยสอนนี่ยังงงอยู่เลยนี่หัวเข่าเออแผลเย้ยหัวเข่า
แพ้
อ่าแล้วแล้วแล้วปวดปวดขาอยู่ตรงไหนคะปวดขาน้องเพชรปวดขาไหมน้องเพชรปวดขาไหมโอ้โอ้ยปวดขา อ่าดูดูดูหน้าเจ็บหน่อยเจ็บทำยังไงโอ้ยโอ้ยเจ็บมากไหม
เจ็บไหม
เจ็บมากโอ้ยเจ็บมาก แล้ว
เ
อ่า
จ็บ
แล้วแล้วยิ้มทำยังไงคะยิ้มยิ้มยิ้มยังไงตื่นขึ้นมายิ้มยังไง สวัสดีเธอจ้า เรามาพบกัน เธอเธอนี่เธอเธอกับฉัน หัวเราะ เก่งมาก
แก้วแก้ว
เก่งเก่งมากแล้ว
ผู้ชายมา
เก่งมากแล้ว
ไอ เอ้ย
อ้ายเอ้ย
ให้เอ้ย
อ้ายเอ้ย คิดถึงแม่ไหม
ไม่
คิดถึงไหมคิดถึงพ่อไหมลูก น้องเพชร
ไม่ ไม่ไม่
โอ้ยคิดถึงให้พ่อชื่นใจหน่อยลูก
ไอ เอ้
คิดถึงแม่
ย
คิดถึงแม่
ไอ กิน
คิดถึงแม่คิดถึงพ่อ
ไอเอ้ย
อายเอ้ย
ไอ
พี่โอโต้เรียกพี่โอโต้สิ
ฉันชื่อแต่ ไอ เอ้ย
อ้าวมาอีกแล้วเล่มหนึ่ง
ไอเอ้ย
อายเอ้ยยังไงยังไงยังไงมาดูสิอ่า
แต่แต่แต่
อ่า ได้หนังสือคนละเล่มดูอย่างนี้ทุกวัน
ชื่อไป
เออวิ่งชูไป เออน้องคิดอ่านหนังสือ พี่พลอยก็อ่านหนังสืออ่านหนังสือดูนะคะ อันนี้อะไรอะลูก ปิงปิงเห็นน้อง เสียงเสียเสียขวัญ
กัด
ขี่ชวนพากัน ดูนก กินปลี ชิงช้าไกวเล่นไปมาหัวเราะฮ่าฮ่า สุขใจน้องพี่เห็นไหมหัวเราะ <laughs> ดูอาปากหัวเราะเห็นไหม